รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
สวัสดีค่ะ และนี่ก็เป็นกิจกรรมตอบปัญหาโรงเรียนธนาคารอนุบาลเชียงคำวันนี้
เจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารโรงเรียนอนุบาลเชียงคำจังหวัดพะเยา
เนี่ยสาขาใดเอ่ยน้องป .1 ค่ะ
ทำหน้าที่รับฝากถอนเงิน พร้อมๆกับทำกิจกรรมรณรงค์ให้เพื่อนๆรู้คุณค่าแห่งการออม
หลักปรัชญา
น้องเมเจอร์เป็นผู้จัดการโรงเรียนธนาคาร วันนี้มีเกมมาเล่นกับเพื่อนๆค่ะ
ต้องค่ะ ความรู้ในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมีอะไรบ้างคะ 3 รอ 3 รอ
คำถามเกี่ยวกับการออมและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ใครรู้ยกมือเลย
รอบรู้รอบคอบระมัดระวัง
กิจกรรมกระตุ้นการออมของโรงเรียนธนาคารอนุบาลเชียงคำมีหลากหลาย
กิจกรรมของเรานะคะก็จะมีฝากเงินให้ครบ100 บาทก็จะได้คูปองแล้วก็ชิงทุนการศึกษาค่ะแล้วก็มีการประกวดแต่งคำขวัญแต่งคำกลอนเขียนเรียงความแล้วก็วาดภาพระบายสีเกี่ยวกับการออมค่ะ
การเล่นเกมเพื่อให้เด็กๆคุ้นเคยกับพี่ๆเจ้าหน้าที่โรงเรียนธนาคารและมองการออมเป็นเรื่องสนุก
คำขวัญการออมของโรงเรียนเรานะคะประหยัดและการออมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
น่าชื่นชมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนธนาคารอนุบาลเชียงคำจริงๆขอเป็นกำลังใจให้นะคะ